3 แอปในการสร้างรายได้อัตโนมัติจาก E-Book สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมแบงค์นะครับกับช่วงที่มีชื่อว่าเขียน E-Book ฮุกเงินล้านกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในหัวข้อ 3 แอปในการสร้างรายได้อัตโนมัติจาก E-Book ผมจะพาไปท่องเว็บไซต์ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันด้วยนะครับ หรือว่าในระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS เนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย แอปพลิเคชันแรกนะครับมีชื่อว่า MEB นะครับผม MEB แต่จริงๆเนี่ยเว็บไซต์เขาชื่อว่า mebmarket.com แอปนี้นะครับก็หลากหลายมากนะครับผมแล้วก็ E-Book ต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถที่จะนำมาอัปโหลดหรือฝากขายไว้ในนี้ได้นะครับ จะมีในส่วนของขายดีเนาะมีแนวนิยายซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าในเมปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยรุ่นที่เขาแบบชอบอ่านนิยายผ่านทางมือถือ แต่ว่าในหมวดของพัฒนาตัวเองหรือว่าการจัดการคือจริงๆมันก็มีทุกรูปแบบนะครับ แต่ว่าที่ยอดฮิตยอดฮิตเลยเนี่ยสำหรับแอปนี้เนี่ยจะเป็นแนวนิยายซะเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของฟรีกระจายเนี่ยก็มีนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับก็สามารถที่จะอัปโหลดในรูปแบบของฟรีไว้ก่อนก็ได้นะครับให้เขาได้ลองมาอ่านผลงานการเขียนของเราดูก่อนเนาะหรือว่าอาจจะแบบอัปโหลดไว้แบบสักบท 2 บทนะครับในรูปแบบของฟรีเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีเวอร์ชั่นเขียนโฆษณาไว้ด้านหลัง E-Book นะครับแล้วก็คือโปรโมทอะว่าง่ายๆนะครับว่าเนี่ยมีเล่มนี้จำหน่ายด้วยนะขายที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ชี้แจงให้เขาไปเนาะตรงนี้นะครับผมในส่วนของเมปเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากอันดับต้นๆเลยนะครับลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะครับหลายๆคนนะครับทักเข้ามาถามว่าเวลาที่เรานำไปฝากขายไว้เนี่ยมันจะมีการละเมิดลิขสิทธิ์กันไหมนะครับแล้วเขาจะสามารถก๊อปผลงานของเราไปได้หรือเปล่าอันนี้กรณีที่ซื้อ E-Book เล่มนั้นๆไปนะครับเวลาเข้าไปอ่านแล้วเนี่ยจะไม่สามารถแคปหน้าจอได้จะไม่สามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้นะครับไม่ได้เหมือนแบบตอนที่ผมบันทึกอยู่ตอนนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราบันทึกแค่แบบแนะนำการใช้งานนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ในตรงนี้นะครับเนี่ยครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็สามารถดูข้อมูลคร่าวๆได้นะว่าเนื้อหามีกี่หน้าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรถ้ากดสั่งซื้อก็กดซื้อได้เลยเนาะแอปพลิเคชันต่อไปหรือว่าเว็บไซต์ต่อไปนั่นก็คือ ookbee.com นะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะพอรู้จักกับตรงนี้บ้างแล้วเนาะเพราะว่าผมอาจจะพูดถึงบ่อยอยู่เนาะพี่หมู Ookbee ก็สามารถสปอนเซอร์เข้ามาได้นะครับฝากขาย E-Book นะครับก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยเนาะแล้วก็สามารถลงทะเบียนนะครับก็ระบบของเขาก็ง่ายเดี๋ยวจะมาทำคลิปแล้วก็อัปโหลดคร่าวๆให้ดูนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจ โค้ชแบงก์ BookExpert นะครับหรือว่า YouTube ช่อง Writer Class นี่แหละคือเวลาที่เราเขียน E-Book เสร็จแล้วนะครับคุณสามารถที่จะเอามาฝากขายได้ทุกเว็บเลยคือเขียนขึ้นมาเล่มเดียวเนี่ยแล้วก็มาฝากขายในทุกเว็บไซต์ได้เลยเนาะโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปกังวลนะครับ E-Book ของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนทรัพย์สินทางปัญญาของเราเนี่ยแหละนะครับเป็นสินค้า เป็น product ของเราเนี่ยแหละนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะนำไปฝากจำหน่ายไว้ในที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเราไม่ได้มีต้นทุนในการตีพิมพ์อะเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงคือการที่คุณไม่ทำมาแหละแอปของ Ookbee นะครับนอกจาก e-book แล้วนะครับเขาก็จะมีพวกคอร์สออนไลน์ครับสำหรับใครที่ทำคอร์สก็สามารถที่จะนำมาฝากขายหลักการเดียวกันกับ อีบุ๊กเลยไปดูกันอีกเว็บหนึ่งดีกว่าเว็บนี้มีชื่อว่า High Tech เล่นคำนิดนึงเนาะ High Tech นี่ครับในนี้ก็มีเยอะมากในโปรโมชั่นเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะมาดูในขายดีเนาะเพื่อทำการสำรวจตลาดด้วยนะครับว่าในแต่ละแอปในแต่ละเว็บเนี่ยเน้นเรื่องอะไรนะครับในแอปนั้นๆเนี่ยกลุ่มผู้อ่านเนี่ยเป็นกลุ่มไหนเป็นหลักนะครับอย่างอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแนวนิยายคือแต่ละคนจะมีจริตความชอบในการอ่านในการเสพไม่เหมือนกันเนาะก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับว่าเราอยากดูแนวไหนนะครับบางคนสนใจเกี่ยวกับศาสนาโหราศาสตร์เนาะบางคนก็สนใจเกี่ยวกับอาชีพก็มีเยอะมากเลยแนวรวยออนไลน์ด้วยมือถือก็มีเนาะแต่คู่แข่งก็ไม่เยอะนะก็น่าสนใจมากเหมือนกันเนาะในตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็พาไปทัวร์3แอปสำหรับสร้างรายได้อัตโนมัติจาก e-book นะครับพอหอมปากหอมคอกันนะครับก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับลองไปสำรวจตลาดในนั้นดูในหมวดขายดีนะครับดูในหมวด Bestseller เพื่อที่จะนำมาประยุกต์เขียน e-book เป็นของตัวเองนะครับการเขียนนะครับผมไม่มีข้อจำกัดไม่มีกรอบอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่คุณมองว่าการเขียนเนี่ยมันอิสระเมื่อนั้นครับคุณจะสามารถถ่ายทอดผลงานออกมาได้อย่างไม่สิ้นสุดนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดทุกอย่างเลยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับกดไลค์เพจ โค้ชแบงก์BookExpert ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม